อย่าเพิ่งบอกว่าเกมที่คุณเล่นนั้นสนุกมาก จนกว่าคุณจะเล่น Freelife Origin World เกมมือถือยอดฮิตสนุกแต่เติมเงินคุ้มค่ากว่าใคร ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง เก้า บาท พร้อมระบบใหม่อาชีพครบ เล่นได้เลยก่อนใคร แถมแจกไอเทมฟรีใต้ซับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท คุ้มแบบนี้ต้องไปเล่นกันแล้ว Freelife Origin World ผจญภัยไปด้วยกันได้แล้วในวันนี้ ก่อนทุกท่านจะไปรับชม ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ และเนื่องจากอนิเมะเรื่องจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักภาคสองกำลังจะมาเข้าฉายในเดือนหน้าทำให้ในวันนี้ผมเอาตอน โอ วี เอ หรือตอนเสริมมาให้ทุกคนดูเพื่อเป็นการเล่นน้ำย่อยกันก่อนที่ภาคสองจะมาก่อนนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดตอนมาที่พระเอกของเราที่ชื่อว่านาซาเขาก็ตื่นขึ้นมาโดยการมีคุณภรรยาสุดสวยนะครับมาจุ๊บเป็นการปลุกให้ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วบอกว่าอรุณสวัสดิ์นะ จากนั้นพระเอกนะครับก็เคลิ้มหน้าแดง แล้วบอกว่าผมคงไม่มีทางที่จะชินกับเช้าแบบนี้ได้เลยสินะทำยังไงผมถึงจะรับมือกับความน่ารักของเธอได้กันนะ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเล่าถึงจุดเริ่มต้นเรื่องราวการพบกันของทั้งคู่ให้คนดูฟังว่าในคืนวันหนึ่งระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังจะถูกรถชนตาย เขาก็ได้ถูกผู้หญิงคนหนึ่งช่วยชีวิตของเขาไว้ ทันใดนั้นพระเอกเนี่ยก็สัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือรักแท้ที่ตูเนี่ยกำลังตามหามานาน เขาจึงพยายามวิ่งไล่ตามเธอไป ทั้งๆที่บาดเจ็บอยู่นะครับ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ทำการสารภาพรักกับเธอ แล้วนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเธอจะยอมคบกับพระเอกก็ได้ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือพระเอกจะต้องตกลงแต่งงานกับเธอทันที หลังจากนั้นพระเอกก็รีบตอบตกลงทำให้วันต่อมานะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ไวไฟจัด ตกลงกันปุ๊บก็รีบไปจดทะเบียนสมรสกันทันที หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เป็นคู่สามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ และนางเอกเลยชื่อว่าซึคาสะ เธอก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ห้องของพระเอกนะครับ และใช้ชีวิตเป็นคู่รักหวานเชื่อมกับพระเอกเนี่ยอย่างมีความสุขมาจนถึงบัดนี้ กลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากโดนนางเอกจุ๊บไปหนึ่งทีพระเอกก็กลับมาตั้งใจทำงานพิมพ์วิเคราะห์พวกโค้ดที่เป็นส่วนสำคัญขององค์กรนาซานะครับอย่างรวดเร็ว จนซึคาสะเนี่ยเธอสงสัยถามพระเอกว่าคุณสามีกำลังทำอะไรอยู่หรอ พระเอกก็บอกว่าเขากำลังเขียนโค้ดวางระบบให้กับองค์กรนาซาอยู่ จากนั้นซึคาสะที่เห็นพระเอกพิมพ์และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรวดเร็ว เธอก็ยิ่งรู้สึกทึ่งในความสามารถของพระเอก และถึงขนาดที่เธอนะครับนั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆ พระเอกก็ยังคงตั้งสมาธิทำงานได้อย่างไม่วอกแวกทำให้ซึคาสะเนี่ยเธอเริ่มสงสัยแล้วว่าพระเอกจะตั้งสมาธิทำงานได้อีกนานแค่ไหนกัน จากนั้นเธอจึงเริ่มเปิดทีวีชวนพระเอกเนี่ยคุยนู่นคุยนี่ ซึ่งถึงแม้ปากของพระเอกนะครับจะคุยกับซึคาสะอยู่ แต่มือของเขาเนี่ยก็ยังไม่หยุดทำงาน ยังคงทำงานได้ถูกต้องไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว จากนั้นเธอจะทำการท้าพระเอกแข่งตอบปัญหาชาวในทีวี เพื่อเป็นการทดสอบดูว่าพระเอกจะทำงานไปด้วยพร้อมคิดและแก้ปัญหาชาวไปด้วยได้ไหม ซึ่งในขณะที่นางเอกนะครับกำลังมัวแต่คิดหาคำตอบพระเอกก็สามารถหาคำตอบได้อย่างสมบูรณ์และเพราะเหตุนั้นเธอจึงต้องลองหาวิธีใหม่จากนั้นอยู่ๆอายะกับชาลอตนะครับเธอก็เปิดประตูเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงและพวกเธอเนี่ยก็บอกว่าพวกเธอจะเข้าร่วมการแข่งตอบคำถามชาวในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันจากนั้นก็มาถึงคำถามต่อมาแล้วพอเจอคำถามยากๆปุ๊บพวกสาวๆทั้งสามคนเนี่ยก็ทำหน้ามึนงงกันยกใหญ่ไม่รู้วิธีจะหาคำตอบผิดกับเพศที่มองแวบเดียวก็สามารถแก้ไขหาคำตอบของปัญหาชาวได้แล้วได้เอาทั้งสามคนเนี่ยถึงกับช็อกแล้วคิดว่าถ้าหากยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเธอทั้งสามคนจะต้องแพ้พระเอกแบบขาดลอยแน่ๆด้วยเหตุนี้พวกเธอจึงต้องรีบขอเวลานอกมาปรึกษาหาแผนที่จะทำยังไงก็ได้ให้พระเอกเนี่ยเสียสมาธิจนไม่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องจากนั้นชาลอตเธอก็เสนอไอเดียบอกว่าวิธีที่ทำให้พระเอกเสียสมาธิได้นั้นก็มีแต่ต้องใช้เสน่ห์ของผู้หญิงที่เขาชอบยังไงล่ะและด้วยเพราะเหตุนั้นซึคาสะจึงจำเป็นต้องไปใส่ชุดเมดน่ารักแบบเธอเพื่อเป็นการทำให้พระเอกเนี่ยหวั่นไหวซึ่งพอนึกภาพปุ๊บซึคาสะเธอก็อายปั๊บแล้วเธอก็พยายามปฏิเสธจะไม่ใส่มันบอกว่าเดี๋ยวสิแบบนั้นน่ะไม่ดีนะแต่อายะที่เห็นด้วยกับชาลอตเธอก็บอกว่าไม่มีต่งไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละเพื่อชัยชนะเธอต้องใส่สถานเดียวทำให้ต่อมาซึคาสะจังในร่างชุดเมดก็โผล่มาต่อหน้าต่อตาพระเอกเล่นเอาพระเอกเนี่ยถึงกับสะดุ้งและยายสองคนข้างหลังนี้ก็ช่างยุบอกซึคาสะจังว่าซึคาสะจังจังหวะนี้แหละรีบพูดเผด็จศึกเลยซึคาสะนะครับเธอก็ทำท่าอายจนพระเอกเนี่ยต้องกลืนน้ำลายจากนั้นซึคาสะเนี่ยก็บอกว่าแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะนายท่านเล่นเอาพระเอกของเราเนี่ยถึงกับระเบิดแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ดันยังตอบปัญหาชาวที่ถูกถามในทีวีเนี่ยได้ถูกต้องอีกเล่นเอาชาลอตกับอายะนอนกิ้งงองแงเป็นเด็กไม่ยอมใหญ่บอกว่าทำไมยังตอบได้อีกล่ะพระเอกน่ะไม่รู้สึกหวั่นไหวไม่เห็นซึคาสะจังในชุดน่ารักน่ารักแบบนี้บ้างหรอพระเอกก็บอกว่าเปล่าผมก็ต้องหวั่นไหวอยู่แล้วสิก็ซึคาสะจังน่ะน่ารักเกินไปนี่นานึกว่าหัวใจจะวายไปแล้วนั่นเนี่ยจากนั้นนะครับเวลาก็ผ่านไปแต่ภาพซึคาสะในชุดเมดสุดน่ารักเนี่ยก็ยังคงตาตึงติดอยู่ในใจของพระเอกนะครับไม่ยอมหายและพระเอกมันก็แอบคิดในใจว่าพลังความน่ารักของซึคาสะจังที่เป็นภรรยาของมันเนี่ยช่างรุนแรงเหลือเกินนี่ขนาดเธอยังไม่โชว์เนื้อหนังมังสาให้เห็นเนี่ยยังทำให้เขาเนี่ยใจเต้นได้ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเธอถอดขึ้นมาล่ะเขาจะทำยังไงไม่ไหวไม่ไหวอยากเห็นเธอใส่ชุดเมดน่ารักน่ารักแบบนั้นอีกจังเลยนะขอให้เธอใส่อีกรอบให้ดูได้ไหมเนี่ยและในระหว่างที่พระเอกนะครับกำลังเพ้ออยู่เขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าซึคาสะจังเนี่ยแอบฟังอยู่ด้านหลังประตูแล้วเธอก็รู้สึกประหลาดใจในความหื่นกระหายของพระเอกจากนั้นเธอก็ทำหน้าเข้มเปิดประตูเข้าไปแล้วถามพระเอกด้วยความเขินอายว่าอยากเห็นฉันใส่ชุดเมดอีกงั้นหรอถ้าคุณสามีอยากให้ใส่ก็จะใส่นะ พระเอกก็รีบบอกด้วยความหื่นว่าอยากครับรีบใส่เลย จากนั้นเขาคืบคลานเข้าไปใกล้นางเอก แล้วดูเหมือนว่าค่ำคืนนี้จะยาวนาน แล้ววันต่อมาอยู่ๆคานาเมะจังเนี่ยก็มาถามพระเอกว่าเขาอยากให้ซึคาสะใส่ชุดคอสเพลย์แบบไหนหรอ ซึ่งพระเอกมันก็บอกว่าชุด maid ก็ดีนะ แต่ถ้าอันดับในใจของฉันก็คงเป็นซึคาสะในชุดคุณหมอละมั้ง แล้วพระเอกนะครับมันก็พูดอย่างหน้าไม่อายต่อหน้าซึคาสะจัง จนต่อมาคานาเมะจังเนี่ยเธอก็ถามพระเอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับซึคาสะจังน่ะมันไม่เหมือนคู่รักวัยเรียนทั่วไปสินะ แล้วด้วยคำพูดนั้นก็ทำให้พระเอกนึกออกว่าที่ผ่านมาเขาใช้ชีวิตอยู่กินกับซึคาสะจังในรูปแบบดุเดือดเผ็ดมันเกินกว่าคู่รักวัยเรียนทั่วไปซะอีกพระเอกก็เลยถามคานาเมะกลับไปว่าแล้วปกติคู่รักในวัยเรียนน่ะเขาควรทำตัวแบบไหนกันหรอ คานาเมะจังก็บอกว่าถ้าเป็นคู่รักกันปกติก็ต้องไปเดทกันในชุดนักเรียนไงคะ พระเอกก็บอกว่าฉันก็อยากเดทแบบนั้นนะ แต่ถ้าทางซึคาสะจังจะไม่ยอมใส่ชุดนักเรียนนะสิ ก็เพราะว่าภาพลักษณ์ของเธอน่ะดูเท่ถึงขนาดนั้นเลยนี่นา คานาเมะจังเธอก็ยิ่งยุใหญ่ว่าเพราะเป็นแบบนั้นไงคะซึคาสะจังในชุดนักเรียนน่ะจึงเป็นของ rare แล้วพระเอกไม่อยากเห็น rare item ขนาดนั้นเป็นบุญตาบ้างหรอคะ พระเอกมันก็สารภาพเลยว่าอยากเห็นอยากเห็นมากเลยครับ จากนั้นแผนการอันชั่วร้ายเนี่ยจึงได้เริ่มขึ้น เริ่มจากที่อายะเธออาสาจะไปโน้มน้าวซึคาสะจังพยายามจะบังคับให้เธอเนี่ยใส่ชุดนักเรียนไปให้พระเอกดู แต่ซึคาสะนะครับก็ทำเชิดบอกว่าไม่เอาแบบนั้นน่ะมันน่าอายออกนะ อายะพอเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยทำการเปลี่ยนแผนแกล้งพูดยั่วไปว่าอ๋อใช่สิอย่างซึคาสะจังน่ะคงไม่เหมาะกับชุดนักเรียนอยู่แล้วล่ะ ใส่ไปนาสาคุงน่ะก็คงไม่ชอบหรอกเนอะ ทันใดนั้นโลกเกิดความพ่ายแพ้ของซึคาสะจังนะครับก็เริ่มทำงาน แล้วเธอก็บอกว่าเสียมารยาทของแบบนี้ไม่ลองจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ แน่จริงก้าวมาสิ จากนั้นซึคาสะจังจึงตกหลุมพรางของอายะ แล้วเธอก็ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนใส่มาให้พระเอกดูเล่นเอาออร่าของเธอส่องแสงสว่างไปทั่วห้อง แล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับ เธอยังมีการโพสท่าคาบขนมปัง พร้อมทำท่าลนก้มจำเบ้า แล้วทำมาไว้มองอะไรอีโรคจิตเล่นเอาเพศของเราเนี่ยหัวแทบระเบิด ส่วนไอ้สองคนกขคนี่นะครับก็แต่ภาพบรรยายเหตุการณ์อย่างเมามัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าตอนนี้สายตาของเพศจะถูกนางเอกสะกดไว้อย่างเดียว จนเขาไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว แล้วทั้งคู่ก็หวานแหววกันแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับ จากนั้นไอ้สองคนตัวแสบก็ยุยุบอกให้เพศกับนางเอกน่ะไปเดทกันที่สวนสนุก จนต่อมาตอนกลางคืน เพศก็ยังเพ้อถึงภาพซึคาสะจังในชุดนักเรียน แล้วบอกว่าเฮ้อซึคาสะจังในชุดนักเรียนนี่น่ารักจริงๆเลยทำยังไงถึงจะได้เห็นเธอใส่ชุดนั้นอีกนะ ระหว่างที่พระเอกนะครับมันกำลังเพ้อกำลังคิดซึคาสะจังเนี่ยก็มาแซวบอกว่านี่คุณสามีเสียงที่คิดอยู่ในใจน่ะมันดังออกมาแล้วนะอย่าทำตัวหื่นเกินไปสิพระเอกก็ตกใจรีบแถไปเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ซึคาสะจังฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะไม่ได้คิดเลยจากนั้นซึคาสะนะครับก็ถามว่าตัวเธอในชุดนักเรียนน่ะมันน่ารักขนาดนั้นเลยงั้นหรอพระเอกก็บอกว่าใช่สิมันน่ารักจนผมน่ะจะระเบิดเลยล่ะจากนั้นซึคาสะนะครับก็ทำสายตาแปลกๆแล้วเธอก็ชมว่าพระเอกน่ะเป็นผู้ชายที่ซื่อตรงดีนะคิดอะไรก็บอกออกมาตรงๆช่างสมเป็นชายชาตรีจริงๆจากนั้นเธอก็ทำมาเอียงคอกระซิบเบาๆว่าให้ จะให้ฉันสวมอีกรอบไหมพระเอกก็รีบพยักหน้าบอกว่าอยากอยากอยากมากเลยครับอยากที่สุดในโลกเลยเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันมานะแล้วหลังจากนั้นซึคาสะนะครับเธอขอตัวไปเปลี่ยนชุดพร้อมกลับมาในชุดนักเรียนที่ส่องแสงสว่างสดใสอย่างกับนางฟ้าตกสวรรค์แล้วคุณเธอก็ยังมีการมาถามพระเอกด้วยนะว่าตัวเธอในลุคนี้น่ะเป็นยังไงบ้างพระเอกก็บอกว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลยครับจากนั้นคุณเธอนะครับก็มีการสะบัดกระโปรงโพสท่าอ่อยทำให้พระเอกเนี่ยเกิดความหื่นขึ้นมาอีกจนพระเอกนะครับต้องรีบกลืนน้ำลายบอกว่านี่ซึคาสะจังผมน่ะขอจับมันหน่อยได้ไหมซึคาสะก็ตกใจทำหงตัวบอกว่าแบบนั้นไม่ได้นะแต่ถึงอย่างนั้นสายตาของพระเอกก็ยังคงจ้องมาที่ซึคาสะจังอย่างมุ่งมั่นอารมณ์แบบว่าถ้าคืนนี้กูไม่ได้จับแล้วก็กูไม่ยอมนอนหรอกอะไรแบบนี้จนซึคาสะต้องบอกว่านี่คุณลูกค้าร้านนี้ไม่มีบริการให้แตะตัวนะคะแต่ถ้าแค่ให้ถอดถุงเท้าแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะจากนั้นพระเอกนะครับก็ไม่รีบรอช้าจับซึคาสะเนี่ยถอดแล้วระเบิดความหื่นบรรจงจูบลงไปที่ขาของเธอเล่นเอาเธอเนี่ยสะดุ้งบอกว่าเดี๋ยวสิบอกแล้วไงว่าห้ามแตะน่ะพระเอกมันก็บอกว่าขอโทษทีนะซึคาสะจังแต่อารมณ์น่ะมันพาไปและหลังจากนั้นทั้งสองคนนะครับก็แลกกันดูดดื่มอย่างเมามันแล้วสังเกตที่มือพระเอกสิครับหืมมึงนี่เกือบจะลงเข้าไปแล้วนะไอ้พระเอกจากนั้นซึคาสะจังก็บอกว่าพระเอกที่ทำผิดกฎจะต้องโดนลงโทษด้วยการช่วยถอดถุงเท้าของเธออีกข้างด้วยพระเอกมันก็บอกว่าเข้าใจแล้วแต่ก่อนหน้านั้นผมขอไอ้นี่ก่อนละกันและหลังจากนั้นเราก็ได้ยินแต่เสียงโอดครวญของซึคาสะจังนะครับไปคิดเอาเองละกันว่าทั้งคู่เนี่ยทำอะไรกันบ้างแล้ววันต่อมาด้วยความที่เมื่อวานพระเอกมันจัดเต็มมากเกินไปก็ทำให้พระเอกของเรานะครับแอบเก็บเรื่องของซึคาสะเนี่ยมาฝันแล้วในฝันนั้นซึคาสะเธอก็ทำตัวเป็นภรรยาที่ดีคอยมาอ่อยพระเอกถึงบนเตียงจนพระเอกนะครับกำลังจะเคลิ้มแต่ทันใดนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ยินเสียงของซึคาสะบอกว่านี่คุณสามีคุณสามีตื่นได้แล้วตื่นสิหลังจากนั้นซึคาสะนะครับก็เรียกชื่อพระเอกอยู่นานพระเอกเนี่ยถึงจะตื่นแล้วเธอก็รายงานบอกว่าเธอได้ทำอาหารเช้าไว้ให้พระเอกเนี่ยเรียบร้อยแล้วพระเอกสามารถไปกินได้เลยแล้วก่อนที่เธอจะไปพระเอกก็บอกว่านี่ซึคาสะจังคราวหน้าน่ะช่วยปลุกผมด้วยชุดนักเรียนแบบนั้นอีกจะได้ไหมหาพูดอะไรของคุณสามีน่ะแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวความหวานของทั้งสองคนนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็ตัดมาที่อีกตอนตอนนี้ผมเคยทำลงช่องไปแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าบางคนได้ดูไปหรือยังเพราะฉะนั้นผมขอมาลงใหม่นะครับซึ่งเรื่องราวของตอนนี้ก็หวานไม่แพ้กับตอนที่แล้วเลยเมื่อเปิดตอนมาเพ่เขาก็ได้ซื้อ iPhone เครื่องใหม่ให้กับซึคาสะจังได้เอาซึคาสะจังเนี่ยร้องโห แล้วเธอก็ตัวสั่นดีใจยกใหญ่ที่ได้รับของขวัญจากคนรักเป็นครั้งแรกแต่ทว่าด้วยความที่เธอนะครับเป็นคนหัวโบราณเธอก็เลยใช้ของทันสมัยอะไรแบบนี้ไม่เป็นเธอก็เลยบอกว่านี่คุณสามีช่วยติดตั้งให้ฉันหน่อยสิเพราะฉันติดตั้งมันไม่เป็นน่ะ ได้ครับ หลังจากนั้นพระเอกนะครับก็ติดตั้งแอปที่จำเป็นลงไว้ในเครื่องให้เรียบร้อย และเขาก็ยื่นมันให้กับซึคาสะทันใดนั้นซึคาสะจังเธอก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปของพระเอกไว้ แล้วคุณเธอก็บอกว่าจะเอารูปนี้เป็นวอลเปเปอร์ของเครื่อง จากนั้นคุณเธอนะครับก็ถามพระเอกว่าถ้าฉันจะเมมเบอร์ของคุณสามีไว้ในเครื่อง ต้องทำยังไงบ้างหรอ ก็ฉันน่ะอยากเมมเบอร์ของคุณสามีไว้คนแรกเลยนี่นา งั้นเหรอครับ หลังจากนั้นพระเอกก็เขินก่อนจะสอนซึคาสะจังเนี่ยบันทึกเบอร์โทร แล้วทันใดนั้นพระเอกนะครับมันก็รีบเมมเบอร์ชื่อด้วยการเขียนไว้ว่าคุณภรรยาที่น่ารักยูซากิซึคาสะจัง แล้วมันก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยมีไว้สำหรับคนพิเศษเพียงคนเดียวทำให้ซึคาสะจังนะครับรู้สึกดีใจ จากนั้นซึคาสะจังที่ผ่านการสอนใช้มือถือเบื้องต้นมาจากพระเอก คุณเธอก็ทำหน้าภูมิใจ เอาเรื่องที่เธอสามารถใช้ไลน์เป็นแล้วนะครับมาอวดกับคานาเมะจังอย่างน่าละลื่นและเอาคานาเมะจังเนี่ยงงว่าไอ้เรื่องแบบนี้น่ะมันควรอวดด้วยหรอ จากนั้นซึคาสะจังนะครับก็ทำหน้าเชิด คานาเมะจังเนี่ยจึงพูดกับเธอว่างั้นพวกเรามาแลกไลน์กันไหมคะทันใดนั้นซึคาสะจังก็ทำหน้าปลื้มปิติอย่างสุดๆบอกว่าเอาสิ แล้วต่อมาคานาเมะจังนะครับก็ทำการสอนวิธีแลกไลน์ให้กับซึคาสะรู้ ทั้งสองคนจึงได้เห็นรูปโปรไฟล์ของกันและกัน ซึ่งคานาเมะจังเธอก็ตั้งรูปเป็นหัวไชเท้าสุดเซ็กซี่ ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงรสนิยมความหื่นชอบของแปลกของเธอได้เป็นอย่างดี จากนั้นอายะเธอก็เข้ามาแจมขอแลกไลน์กับซึคาสะจังด้วย แล้วรูปโปรไฟล์ของเธอก็เป็นรูปอโมโร จากนั้นต่อมาไม่นานนะครับระหว่างที่ซึคาสะจังเนี่ยกำลังทำเพลงอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเพก็มาบอกกับเธอว่าวันนี้เขามีความจำเป็นจะต้องไปทำงานข้างนอกหนึ่งวัน และไม่รู้ว่าเขาจะกลับมานอนที่บ้านหรือเปล่า จากนั้นพระเอกนะครับก็บอกลาซึคาสะซึ่งซึคาสะจังเนี่ยก็ทำหน้าหงอยๆ จากนั้นเธอจึงมาเล่าเรื่องที่วันนี้พระเอกจะไม่อยู่บ้านเนี่ยให้คานาเมะจังฟัง แล้วคานาเมะก็แซวว่าซึคาสะจังน่ะเหงางั้นเหรอคะซึคาสะก็แถไปว่าเหงาเหงออะไรกันล่ะ อย่างฉันน่ะไม่มีทางเหงาหรอกค่ะ จากนั้นคานาเมะก็บอกว่าถ้าหากซึคาสะเหงาก็ให้เธอส่งสติกเกอร์ไปหาพระเอกสิ แต่ซึคาสะนะครับเธอก็ยังปากแข็งบอกว่าห่างกันแป๊บเดียวแค่นี้น่ะเธอสามารถทนได้อยู่แล้วน่าแต่หลังจากนั้นต่อมาหลังจากที่คานาเมะจังกลับบ้านไปเนี่ยความเงียบเหงาก็เข้าเล่นงานซึคาสะจังทำให้คุณเธอรู้สึกว้าเหว่ไปสุดๆ แต่คุณเธอนะครับก็พยายามส่ายหน้าบอกว่าไม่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 ฉันส่งสติกเกอร์ไปกวนคุณสามีไม่ได้ ตอนนี้น่ะเขากำลังทำงานอยู่ ถ้าหากฉันส่งสติกเกอร์ไปรบกวนเขาน่ะจะทำยังไงกันล่ะ จากนั้นคุณเธอนะครับก็จ้องสติกเกอร์อยู่นาน แล้วคิดว่าถ้าส่งอันนี้ไปน่ะจะรบกวนพระเอกหรือเปล่านะ ไม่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 ส่งดีกว่า แล้วคุณเธอนะครับก็ฟุบลงกับโต๊ะ จนต่อมาอายาจังที่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอก็แวะมาแซวซึคาสะจังว่าอย่างพระเอกที่เป็นคนขี้เหงาคงจะส่งสติกเกอร์มาหาซึคาสะจังรัวๆเลยสินะซึคาสะเธอก็รีบหันไปมองมือถือ แต่ความจริงมันก็ช่างโหดร้าย เมื่อไม่มีสติกเกอร์เนี่ยถูกส่งมาสักอันทำให้ซึคาสะนะครับยิ่งรู้สึกหม่นหมอง แต่คุณเธอก็พยายามคิดในแง่ดีบอกว่าสงสัยพระเอกคงจะกำลังยุ่งอยู่ละมั้ง แต่พอคิดไปคิดมาคุณเธอก็เริ่มใจไม่ดีกลัวว่าพระเอกเนี่ยจะลืมเธอ จนไปไปมาๆซึคาสะเธอก็มีสมาธิทำงานทั้งวัน และเมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน คุณเธอก็เอาแต่จ้องรูปของพระเอกพร้อมรอคอยจะให้พระเอกเนี่ยตอบข้อความอย่างใจจดใจจ่อ แต่พระเอกนะครับก็ไม่ตอบ คุณเธอจึงมานั่งที่ระเบียง แล้วเล่นบทเป็นนางเอก เอ็ม วี ทำหน้าเศร้า ก่อนที่น้ำตาของเธอน่ะจะเริ่มไหลออกมา โดยที่ไม่รู้ตัว เธอจึงพยายามส่ายหน้า พยายามจะไม่คิดในแง่ร้าย แต่สุดท้ายน้ำตาของเธอเนี่ยมันก็ยังนองอยู่ แล้วทันใดนั้นเองเสียงสว่างดังติ้งก็ได้ถูกส่งมาซึคาสะจึงรีบหยิบโทรศัพท์เปิดออกดู ปรากฏว่าพระเอกน่ะตอบกลับมาแล้ว และเขาก็พูดหล่อๆว่าขอโทษนะซึคาสะจัง พอดีผมทำงานอยู่เลยห้ามใช้โทรศัพท์น่ะ พออยู่ที่ทำงานไม่ได้อยู่กับซึคาสะจังแล้ว ผมรู้สึกเหงามากเลยนะ ฉันก็เหมือนกันซึคาสะน่ะก็รีบตอบไป แล้วใบหน้าของเธอนะครับก็เริ่มมีรอยยิ้ม แต่ต่อมาไม่นานพระเอกก็ส่งมาบอกว่า วันนี้น่ะเขาจะไม่ได้กลับบ้านนะเล่นเอาซึคาสะเธอเปลี่ยนอารมณ์ไม่ถูก จากนั้นตอนดึกคุณเธอก็ทำแก้มป่องไม่พอใจที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน ปล่อยให้เธอนะครับต้องนอนเหงาอยู่คนเดียว และด้วยความเคยชินเธอก็เผลอปูฟูกสองอันขึ้นมาซะอย่างนั้น แล้วเธอก็บอกว่าไม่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 แล้วไม่ได้เหงาสักหน่อยนะ แล้วแค่เผลอทำเพราะถ้าหากคุณสามีกลับมาตอนดึกเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นปูเผื่อไว้ก็ไม่เสียหายนี่ จากนั้นคุณเธอนะครับก็ทำเป็นซึนทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยไม่เหงา แต่สุดท้ายเมื่อคุณเธอล้มตัวลงนอน คุณเธอก็สัมผัสได้ว่าห้องมันเงียบเกินผิดปกติ และมันก็ทำให้เธอเหงาไปถึงขั้วหัวใจ จนเธอน่ะนอนไม่หลับ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนถึงรุ่งเช้า ทางด้านพระเอกเขาก็เพิ่งทำงานเสร็จ และด้วยความที่ทำงานทั้งคืน สภาพของพระเอกนะครับก็ดูจะโคตรโทรมและเขาก็นึกว่าซึคาสะจังน่ะน่าจะยังไม่ตื่น เพราะมันยังเช้าอยู่ เขาจึงค่อยๆพยายามย่องเข้าไปแบบเงียบๆแต่เมื่อเขาเปิดประตูก็พบว่าซึคาสะจังเนี่ยกำลังนั่งรอเขาอยู่ แล้วเธอก็บอกว่ากลับมาแล้วเหรอคุณสามี อ้าวซึคาสะจังยังไม่นอนอีกเหรอครับ ก็มันนอนไม่ค่อยหลับน่ะ ยินดีต้อนรับกลับนะ คุณสามี ขอบคุณครับ และหลังจากนั้นต่อมาในเมื่อปูฟูกไว้เรียบร้อย ทั้งสองคนก็ทำการปลดปล่อยความเหงาที่เก็บเอาไว้ตลอดทั้งคืน แล้วก็จวบจวบกัน เพศนี้ก็งงเลยว่า อะไรกันนี่ นี่มันจูบครั้งแรกนี่ วันนี้ซึคาสะจังไปอะไรไปน่ะ จากนั้นระหว่างที่พระเอกนะครับกำลังจะนอนซึคาสะจังเนี่ยก็เริ่มแผนการอ้อนพระเอกบอกว่า นี่คุณสามี วันนี้ฉันขอไปนอนที่ฟูกนั้นด้วยได้ไหมพระเอกก็ตกใจบอกเออได้สิครับ จากนั้นซึคาสะนะครับก็ไม่รอช้าบุกเข้ามาที่ฟูกของพระเอกทำเอาพระเอกเนี่ยยิ่งงงใหญ่ว่านี่มันอะไรกันเนี่ยปกติซึคาสะจังน่ะเธอจะดูเท่แต่ทำไมวันนี้ถึงดูขี้อ้อนจังเลยล่ะ หรือว่าเพราะห่างกันวันเดียวก็เลยทำให้เธอเนี่ยเหงางั้นหรอ ไม่จริงน่าและระหว่างที่พระเอกนะครับกำลังบ่นในใจซึคาสะจังเนี่ยก็บอกว่าจุ๊บหน่อยสิคุณสามีน่ะยังไม่จุ๊บราตรีสวัสดิ์ฉันเลยนะ จุ๊บงั้นหรอ เอาจริงสิเออ ก็เพราะวันนี้น่ะห่างกันทั้งวัน ฉันเลยอยากให้คุณสามีปลอบฉันหน่อยน่ะ จากนั้นพระเอกนะครับก็ไม่รอช้ารีบบุกรุกพื้นที่ต้องห้ามของซึคาสะจัง และเขาก็บอกว่า ผมเองก็เหงามากเลย แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนนะครับจึงจัดหนักจัดเต็มกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบดูดดื่มกันทั้งวันทั้งคืนแบบไม่เกรงใจคนอื่นที่หลับไปแล้วเลยแล้วพระเอกมาคิดว่านี่แหละโอกาสดีถ้าฉันจะทำอะไรซึคาสะจังเนี่ยมันก็ไม่ผิดใช่ไหมซึคาสะจังนะครับก็ต่อว่ากอดฉันทีสิคุณสามีแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็นอนกอดกันกลมทั้งวันทั้งคืนจนวันต่อมานะครับซึคาสะจังที่เผลอลุกหนักใส่พระเอกไปเนี่ยคุณเธอก็เพิ่งจะรู้สึกตัวเพิ่งจะมาอายหน้าแดงเอาป่านนี้แล้วคุณเธอก็ตัวสั่นบอกว่าอะไรกันตัวฉันพูดเรื่องน่าอายแบบนั้นออกไปได้ยังไงเนี่ยถ้าเกิดคุณสามีตื่นขึ้นมาฉันจะมีหน้าพบเขาได้ยังไงกันล่ะและระหว่างที่ซึคาสะจังนะครับกำลังคิดหนักอยู่คาราเมะจังน่ะก็พูดพ่งขึ้นมาว่าแหมเมื่อคืนจัดหนักกันดุเดือดเลยนะคะเล่นเอาซึคาสะเธอโลกบอกว่าจัดน้องจัดหนักอะไรกันล่ะอย่าพูดอะไรลามกแบบนั้นสิจากนั้นยิ่งคุณเธอนะครับพยายามแถก็ยิ่งมีพิรุธให้คานาเมะจังเนี่ยจับได้แล้วคานาเมะจังก็ปักใจเชื่อไปแล้วว่าเมื่อคืนพระเอกกับซึคาสะจังทำการดูเดือดเผ็ดมันกันจริงๆซึคาสะนะครับเธอก็บอกว่าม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 าไม่ได้เกิดเรื่องน่าอายแบบนั้นสักหน่อยนะอีกอย่างพวกเราน่ะแต่งงานกันแล้วไอ้เรื่องแบบนั้นมาแค่การสื่อสารที่จำเป็นเท่านั้นเองจากนั้นระหว่างที่ทั้งสองคนนะครับกำลังแหกปากพระเอกก็บังเอิญมาพอดีทำให้ทั้งเขาและซึคาสะจังก็เกิดอาการเขินหน้าแดงขึ้นมาแบบกระทันหันคาราเมะจังเนี่ยเธอเลยจับพิรุธได้ว่าเมื่อคืนทั้งสองคนนี้ดูเดือดใส่นัวกันจริงๆจากนั้นต่อมาตอนกลางคืนทั้งพระเอกกับซึคาสะจังก็เกิดอาการหน้าแดงกลัวว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับจะซ้ำรอยอีกในคืนนี้พวกเขาเนี่ยจึงกะจะเบาๆเพราะถ้าคืนทำเสียงดังจะต้องโดนคานาเมะจังเนี่ยจับได้แน่ซึ่งระหว่างนั้นคานาเมะนะครับก็เหมือนรู้ทันส่งมาบอกว่าคืนนี้เนี่ยจัดกันเบาๆหน่อยนะทำเอานาซารีบปาโทรศัพท์ทิ้งจนต่อมาระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะนอนพระเอกก็บอกฝันดีกับซึคาสะจังและเขาก็จ้องประมาณว่าเอาอีกผมอยากได้อยากได้แบบเมื่อคืนอีกซึคาสะก็ทำหน้าแดงบอกว่าจะดีหรอช่วยไม่ได้นะจากนั้นคุณเธอนะครับก็กระดึบเข้ามาใกล้ก่อนจะจ้วใส่พระเอกและทั้งคู่ก็แลกลิ้นกันอย่างมีความสุขแล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ